เอาฮึบ ท่อนซุงมันหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ลูกตั้งใจจะเอาไม้ไปทำอะไร อ๋อแบบคือว่าจะยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่สวนก่อน นั่นสินะใช้ร่างกายที่ฝึกกล้ามเนื้อไร้สาระนั่นทำอะไรสักอย่างกับมันละกัน คำพยากรณ์ตอนแรกเราก็บอกให้พวกชาวบ้านโค่นต้นไม้ลงโดยไม่ทันคิดอะไรไม่รู้เลยว่าจะทำให้กัมกับโรดิสต้องมาเหนื่อยขนาดนี้ ไม่สิมันเป็นแค่เรื่องที่อยู่ในเกมใครจะไปคิดว่าจะส่งท่อนซุงมาให้จริงๆ ถึงจะเป็นตัวเกมที่ออกแบบมาแต่รอบนี้ได้จบไม่สวยแน่ขอไปบ่นบริษัทสักหน่อยเถอะ ไหนขอดูเบอร์หน่อยไม่ได้เขียนไว้แฮะถ้างั้นที่อยู่ ฮอกไกโด อุตส่าห์ไปถึงฮอกไกโดเพื่อส่งไอ้ท่อนไม้มาเนี่ยนะ ถึงจะลองดูตามที่อยู่แต่ก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยพอลองค้นหาด้วยแผนที่โหมดภาพวิวตามที่อยู่ที่ให้มามันก็ถูกแหละแต่ว่า มันยากที่จะเชื่อว่าบริษัทเล็กขนาดนี้จะสามารถทำเกมคุณภาพสูงออกมาได้ คิดว่าการพัฒนาตัวเกมน่าจะทำเสร็จที่อื่น เฮ้ยให้ตายสิไอ้บริษัทบ้านี่จะเป็นความลับไปถึงไหนกันนะ ก็อยากจะไปฮอกไกโดเพื่อยืนยันสักหน่อยแต่มันมีค่าเดินทางเนี่ยสิแต่ไงแล้วก็ไม่กล้าอยู่ดีนั่นแหละ แล้วทีนี้จะเอาไงกับท่อนซุงดี วันต่อมา มีของมาส่งครับ กล่องเก็บความเย็นเหรอ หา ให้มันได้งี้สิเอาจนได้นะพวกเอง รอบนี้มันเป็นเนื้อหมูสดๆเลย แถมยังเป็นเนื้อ monster ด้วยเมื่อตอนนั้นเราก็ว่ามันทะแม่งทะแม่งยังไงอยู่ วันนี้ก็จัดการมาได้ตัวหนึ่ง เย้เนื้อ ครั้งนี้เราลองให้ท่านเทพแห่งโชคชะตาได้ลองเสวยบ้างดีกว่าค่ะ เฮ้ยประเดี๋ยวก่อนเนื้อ monster อำกันเล่นปะเนี่ย นี่ลูกนั่นมันเปล่านะนี่มันคือ ทั้งผลไม้เอ่ยท่อนซุงเอ่ยคงไม่ได้ใช้เงินซื้ออะไรน่าสงสัยมาหรอกใช่ไหม จะอธิบายให้แม่ฟังยังไงดีล่ะ ที่จริงแล้วตอนนี้ในเน็ตเขากำลังรับฟังเสนอวิธีการพัฒนาหมู่บ้านอยู่แล้วทีนี้ข้อเสนอของผมก็เป็นที่ยอมรับและคือตอนนี้กำลังคุยกับพวกชาวบ้านอยู่พวกเขาจะส่งของขึ้นชื่อถิ่นเขามาเป็นของขวัญขอบคุณ แหมถ้างั้นก็ดีนะสิสุดยอดไปเลยลูกแม่เชื่อด้วยเหรอ ก็ไม่ได้โกหกไปซะทีเดียวเพราะเราให้คำพยากรณ์เพื่อพัฒนาหมู่บ้านจริงๆนี่ดูเหมือนจะเป็นเนื้อหมูป่าที่พวกเขาล่ากันได้จากที่นั่นยังไงแม่ก็ลองเอาไปทำอาหารดู เฮ้เนื้อหมูป่างั้นเหรอจะเอาไปทำอะไรดีนะ แล้วคงกินได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมเนี่ยดูเหมือนจะมาจาก monster แต่ข้างในก็คงเป็นแค่เนื้อหมูแหละ หลังจากนั้นทุกๆวันเราก็ได้รับพัสดุจากหมู่บ้านแห่งโชคชะตาเป็นกิจวัตรทั้งสารพัดผลไม้หลากหลายชนิดรวมไปถึงเนื้อ monster ล่าสุดที่ส่งมาเป็นคริสตัลเรืองแสงได้เมื่อกระทบกับตัวกระตุ้นมัน น่าจะมีหลอดไฟเหลืออะไรสักอย่างอยู่ข้างในนั้น และนานๆทีท่อนซุงก็จะมาลอยถึงหน้าบ้าน ท่อนที่3แล้วล่ะ เอาอีกแล้วเหรอ รู้แล้วน่าเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวนี้แหละ จะหาคนซื้อท่อนซุงจากเราได้ที่ไหนบ้างกันล่ะเนี่ยโคตรจะหนักเลยอ้อย ดูจากของต่างๆที่ถูกส่งมาทำให้เรามีข้อสมมติฐานข้อหนึ่ง บางทีแล้วเกมหมู่บ้านแห่งโชคชะตาเพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้านในเกมไอเทมมูลค่าสูงจะถูกส่งมอบให้กับผู้เล่นในฐานะเป็นเครื่องบรรณาการ ถ้าเกิดเป็นงั้นไอบริษัทที่สร้างเกมนี่ไม่ใช่ว่าน่าจะรวยอยู่เหมือนกันหรอกเหรอ และเราเองก็ถูกเลือกเป็นผู้เล่นทดสอบน่าจะมีอะไรผิดพลาดในการคัดเลือกแน่ๆอ๋อนี่ค่ะคุณวันนี้แม่เราเอาเนื้อที่ได้จากโยชิมาผัดดู อร่อย นี่โยชิโอะลูกจะได้ผลไม้นั่นมาอีกหรือเปล่าพอดีทานแล้วรู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้นมายังไงไม่รู้สิ อ๋อเดี๋ยวผมไปขอพวกชาวบ้านให้ โคยุกิเองก็บอกว่าเนื้ออร่อยมากด้วยแล้วก็เขมือบซะไม่เหลือเลยแม่คะไม่มีเนื้อเติมอีกเหรอ จริงอย่างที่ว่า เนื้ออร่อยมากๆให้รสชาติได้สดไปกว่าตามที่ขายในตลาดทั่วไปอีกทั้งยังให้รสชาติคงที่และความรู้สึกที่ว่านี่แหละคือรสชาติของเนื้อจริงๆนานแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้ยินพ่อพูดประโยคยาวๆแบบนี้แสดงว่าคงจะชอบเนื้อจานนี้มากจริงๆสินะ ไหนๆก็มีอุปกรณ์พร้อมแล้วลองสร้างงานไม้ที่น่าจะเป็นไปได้หลายๆอย่างดีกว่า แล้วก็อาจจะเอาไปฝึกสอนพวกชาวบ้านได้ด้วย อาเร่มันยากกว่าที่คิดไว้แฮะ เอ้ยเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะ ทำอะไรอยู่นะ อุตส่าห์ได้ไม้มาทั้งทีถ้าไม่ใช้อะไรเลยมันก็น่าเสียดายออกขอโทษด้วยละกันแต่ขอยืมใช้เครื่องมือหน่อยนะเรื่องนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก อ๋อมันติดกับไม้ไปซะละ ไหนเอามานี่สิ โหสุดยอด ลูกนะจับเลื่อยผิดวิธี ถึงเขาจะโมโหที่ข้างบ้านอาจจะได้ยินเสียงก็ตามแต่นี่ก็พ่อเราเองที่พยายามซ่อนความอายเอาไว้ เพราะถึงยังไงเราก็เป็นครอบครัว อ๋อลองทำต่อดู หลังจากนั้นพ่อคอยให้คำแนะนำมาตลอด และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรากับพ่อซ่อมรั้วรอบๆสวนโดยใช้ไม้จากท่อนสูงมาเลื่อยเป็นแผ่นๆตอนที่เราคิดว่าจะสอนชาวบ้านปรุงเนื้อยังไงดีก็ได้แม่มาสอนวิชาให้ ถึงตอนที่เราอยู่คนเดียวก็สามารถทำกับข้าวให้สวนของตัวเองกินได้แล้วการที่ได้กินข้าวพร้อมกับพวกชาวบ้านกลายเป็นกิจวัตรของเราไป เนื้อที่ถวายมาอร่อยมากเลย แล้วก็ หยีส่วนน้องสาว ยินดีต้อนรับกลับนะ กลับมาแล้วค่ะ ที่ทำให้เราพูดกับครอบครัวได้มากขึ้นขนาดนี้ เป็นเพราะชาวบ้านแห่งโชคชะตาทั้งนั้น ช่วงนี้เราเริ่มไม่รู้แล้วสิ ว่าเราเป็นคนช่วยชาวบ้าน หรือชาวบ้านช่วยเรากันแน่ แต่ว่าก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เรายังคาใจอยู่ รั้วที่กั้นรอบๆเหมืองคือประมาณนี้สินะ